คิมเบอร์ลี่เปิดใจเผย 3 คำหลังหมากขอแต่งงานหวานชื่น ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกคู่แล้วล่ะค่ะสำหรับพระนางหมาก ปริญกับคิมเบอร์ลี่ ที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาหมากนั้นได้ขอสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์บอกได้เลยค่ะว่า คนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็แห่กันยินดีจำนวนมาก และล่าสุดก้องปิยะก็ได้สัมภาษณ์ว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ โดยงานนี้สาวคิมบอกว่ามีความสุขตื่นเต้นร้องไห้เป็นบ้าเลย และพี่ก้องก็ได้ขอ 3 คำ สาวคิมก็บอกว่า I love you บอกเลยค่ะว่าสาวคิมก็ได้พูดไปเขินไป เมื่อพี่ก้องได้โพสต์คลิปนี้ลงในอินสตาแกรมหนุ่มหมากนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าถามผมนี่ครับว่าตื่นเต้นไหมในขณะที่คนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับหลายคนนั้นก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นไปเลยละจ้า
ขอสามคำค่ะ I love you.
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ